สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาลุงต้อมนะคะเนาะเดินทางมาหาลุงต้อมได้ยินข่าวว่าลุงต้อมฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าทะเบียน ฝันว่ารถหายค่ะท่านผู้ชม ฝันว่ารถหายรถมอเตอร์ไซค์หาย รถมอเตอร์ไซค์หาย ปู่เจ๊กก็มาซี้ใส่ว่ารถออกคันนี้กับไอ้จุก กุมารทองไอ้จุกซี้ใส่ทะเบียนรถของลุงต้อมบ่ออกเลขคันออกออกคันนี้ออกคันนี้เลขออกตัวนี้ปู่เจ๊กกับไอ้จุกว่า สิเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดกลับไปฟังกับลุงต้อมพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะกลับไปเบิ่งคลิปของลุงต้อมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับลุงต้
เออ
สวัสดีค่ะลุงต้อมสวัสดีค่ะ
อมสวัสดีครับ เว้าสู่เบาแอมเราทงฟังนะครับว่ามันเป็นมาจังไดครับ
เทื่อแรกเนาะที่หลังจากที่ออกเลขออกไปแล้วบัดนี้ก็อากงเพิ่นมาขี่รถ
ครับ
ขี่มอไซค์ผมเนาะ
ครับ
เออ เอาขี่ล่ะเพิ่นว่าเนาะจั่งใดก็เอาล่ะเพิ่นว่า
อืม ครับ
คนอยู่นำกันคนเจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นก็บิดเนาะลาวก็เอิ้นบิด
ครับบิดบิดบิด
เพิ่นก็บิด เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ซี้เนาะนี่ข้างหลังเพิ่นว่าเด็กน้อยแก้ผ้าเนาะเด็กน้อยผู้ชายมันมีเสื้อผ้าใส่
ครับ ครับ
เสื้อผ้าเด็กน้อยคันมีไผเอามาถวายก็สิมีโชคใหญ่อยู่เพิ่นว่า
โอ้ครับ
อืม
เออไผอุ๊ยเขาบ่มีเงินบ่มีเงินก็ของลูกเต้ามีก็เป็นทานไปเป็นหยังเพิ่นว่าเออ
อืมครับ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 
อืม
ก็อย่ามันขาดก็พอเพิ่นว่า
ครับเพิ่นอยากได้เสื้อผ้า
อืม
เออเสื้อผ้าเด็กน้อยชุดเดียวน่ะให้มันเปลี่ยนแหน่เพิ่นว่า
โอ้ ครับครับครับเดี๋ยวเบาแอมอืม
มันมาอยู่นำเออ
อืม
เบาแอมเราทงก็สิซื้อมาถวายครับ
เออ เอาชุดเดียวนะเด็กน้อย
ครับ
เออเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็ซี้ซี้เนาะซี้เด็กน้อยกับทะเบียนนะเพิ่นก็ซี้จั่งซี้เนาะเพิ่นก็
อืม
ครับครับ
ซี้มาท้ายรถ
สี่ท้ายๆรถมอไซค์ลุงต้อม
เออ
อืม
เออ
ทะเบียนรถตัวไหนล่ะลุงต้อม
แปดสี่ศูนย์
แปดสี่ศูนย์แปดสี่ศูนย์
เออ บัดนี้เพิ่นก็ให้โอ้เด็กน้อยมันเป็นหยังมันบ่มีเสื้อผ้าใส่เนาะเว้าได้บ่ขี่นำเพิ่นเนาะเพิ่นก็เอาขามาเกี่ยวผมเนาะ
ครับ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  ครับเอาขามาเกี่ยวอืม
เออ เอาขามาเกี่ยวคอให้กอดเพิ่นเพิ่นว่ากอดแหน่เพิ่นว่าขามาอยู่นำก็กอดแหน่เอ้ากอดก็กอด
ครับ อืม โอ้
กอดแหน่
เด็กน้อยนั่นเป็นกุมารทองหรือเป็นหยังครับ
ผมจุกเป็นกุมารทอง
โอ้กุมารทอง
กุมารทอง
ครับ
มีมีผมจุกเนาะแต่ว่าเพิ่นมาอยู่เพิ่งมาอยู่นำเออเด็กน้อยมาอยู่นำบัดนี้
เพิ่งมาอยู่นำ
ลูกเต้าก็สิมีกินมีใช้เพิ่นว่านั่นนั่นน่ะเออเออ
โอ้มาอีกแล้วครับ
คนเคียงดูค่ะท่านผู้ชม
เออนั่น
อืมขนคิงลูกยาวๆเลย
เพราะว่าบ่มีไผให้เพิ่นว่าคันไผให้ก็โชคก็สิมีตลอดนำลูกนำเต้าเพิ่นว่า
อืม
อืมครับ
อืม
เออบ่กี่บาทดอกเพิ่นว่าเนาะของเด็กน้อยเออเราก็อยากได้ใหม่ล่ะเนาะ
ครับครับ ครับ อืม
ตัวเก่าเนาะซื้อพอหา
ลุงต้อมได้ตั้งชื่อให้เพิ่นแล้วบ่ล่ะครับกุมารทอง
บ่ทันได้ตั้ง
โอ้กำลังคิดอยู่เนาะ
เอิ้นแต่อันหัวจุกเพิ่นว่า อากงเอิ้นหัวจุกเพิ่นว่า
อ๋อหัวจุก <laughs>
หัวจุก
เพิ่นมีผมจุกคือสมัยก่อนเนาะเพิ่น
คืออยู่ครับ
อื
เพิ่นเ
อืม
ม
พิ่นมีหัวจุกเพิ่นโกนอยู่โกนบ่หมดจุก
ครับครับไอ้จุกไอ้จุกเนาะ
จุกไอ้จุก
อันผู้หญิงหรือผู้ชายก็
ผู้ชาย
เออผู้ชายก็ไอ้จุก
เออ ไอ้จุก ไอ้จุกมันมาอยู่นำเพิ่นว่า
ครับ อืมครับครับครับ
อืม
บักจุกนี่ มันเป็นพี่น้องบักไข่เพิ่นว่า
โอ้พี่น้องไอ้ไข่
เออเป็นเป็นน้องไอ้ไข่
ครับ อืม
เห็นบ่ที่วัดอีหยังผมก็บ่เคยรู้
อืม
ครับครับครับวัดวัดไอ้ไข่น่ะเนาะดังๆน่ะเนาะ
เนาะว่า เออ นี่ก็ไข่คือกัน บักจุกไข่คือกันเพิ่นว่า
จุกไข่
เออ บักจุกไข่คือกัน
อืม
แต่จุกนี่เป็นกุมารทองให้โชคเพิ่นว่า
ครับครับโอ
เออโช้คใหญ่เด้หมอนี่
อืม
มันตัวใหญ่
ครับ อืมตัวใหญ่บ่ลุงต้อม
ตัวใหญ่อ้วนล่ำ
อ้วนล่ำโอ้ครับ
เออ
อืม
ครับเดี๋ยวเบาแอมมาส่งก็สิซื้อมาให้
สมบูรณ์บ่เป็นโรคเป็นภัยแต่ว่าบ่มีแต่เสื้อผ้าใส่เพิ่นว่า
อื
<laughs>
ม
เขาก็เอิ้นไอ้ไข่คือกันนะเออแต่
อืมครับครับ
อืม
ตัวใหญ่ไข่ใหญ่เด้บ่แม่นน้อยๆคือบักไข่นั่นเด้จ่อยๆเด้
บ่ตัวนี้ไข่ใหญ่
เออโชคก็โชคใหญ่เด้เพิ่นว่า
โศกใหญ่สี่แปดศูนย์เนาะที่สี่ใส่ทะเบียนรถ
เออ เออแปดสี่ศูนย์
โอ้แปดสี่ศูนย์แปดสี่ศูนย์ครับอันราคา
สี่ศูนย์ทะเบียนรถ ที่ปู่เพิ่นให้เก้าเจ็ดแปดเก้าเนาะ
ครับ
เออเพิ่นให้เรียงเลยได
แม่น
เจ็ดแปดเก้าปูเพิ่นให้
แล้วก็ เลขท้ายพ่อเจ้าพ่ออยู่ใหม่อีกเนาะเพราะว่ามันออกอยู่ใหม่บัดนี้เนาะให้ก็มามาเข้ากับทะเบียนรถ
มันตรงกัน
เออ
ครับอืม
แม่น
เออแล้วก็สี่ไปนำรถเนาะ
ครับ แปดศูนย์แปดศูนย์อัน
เออ
ปู่ที่เขามาสิงอันล่าง
เออ
อาจารย์ต้อมน่ะเพิ่นฮ้องว่าแปดศูนย์เลขล่าง
เออ
แม่น
เลขบนน่ะเพิ่นฮ้องว่าแปด
แต่มันสลับเนาะ
ว่าเจ็ดแปดเก้าครับผม
เจ็ดแปดเก้า
มันที่จริงทะเบียนมันแปดสี่ศูนย์แต่มันสลับเนาะมันมันขวมมาตัวหนึ่งเนาะ
ครับเพิ่นสลับกัน ครับ
แม่น
เออ มันเข้าขวมมาตัวหนึ่งเขาสิมาเอาถ่ายส้นหนาเนาะ
อืมครับ
แม่น
เออ
ครับครับแล้วก็รถลุงต้อมนี่หายว่าซั่นบ่มอเตอร์ไซค์
เออ
มอไซค์ลุงต้อมนี่หายอีอีหลีเลยครับท่านผู้ชม
เออหายอีหลีก็จับได้ก็บ่เอาเรื่องเอาราวว่ากำลังมีโชคเจ้าของคิดดีนะ
อืม ครับ
เขาว่า เขาว่าคือบ่เอาโชคแม่เขาว่าโอ้ยบ่ออกน้ำดอกเขาว่าคือบ่เอาเรื่องผมเอาเรื่องดอกเดี๋ยวสิมีโชค
อืม
เออ
อืม
บาดนี้รถมอเตอร์ไซค์
แต่อากงว่าบ่หายดอก
บ่
เออได้คืนอยู่ดอก
อืมก็
ก็นี่ล่ะมันจังได้โชคใหญ่
ก็ได้คืนอีหลี
เออได้คืนอีหลีก็บ่เอาเรื่องเอาหยังผมบ่เอาดอก
อืม
อยู่ในส่วนนี้บ่เอาเรื่องนำไผว่าติเงินก็ใกล้กันว่าเนาะ
ครับครับครับ ครับ ครับ
บ่เอาเรื่องดอก
อืม
ผมบ่เอาบ่มีก็บ่เอาดอก
ครับอืมอืมครับครับ
เออบ่อยากมีเรื่องมีราวนำไผเออเอออย่าไปนี่การเอาเงินเอาทองเขาเสียเงินให้มาเขาเขาก็เสียใจล่ะเนาะเออแต่ว่า
บ่ต้องไปสร้างเวรสร้างกรรมเนาะ เขาก็เป็นทุกข์เขาก็บ่มีเงินคือกันครับอืม
แต่ว่าผมอยากอายเขาใดเห็นจังๆเนาะทั้งผัวทั้งเมียแต่ผมอยากอายเนาะผมว่าหนีหนีเด้ออย่าให้ป้าเห็น
บ่ อืมครับครับ
เออผมว่าลุงบ่เป็นหยังดอกลุงรับได้อยู่ผิดถือคนเฮาผิดถือหมดน่ะมันหนีมาหลังเฮือนพอดีป้าอยู่พอดี
อืม ลักเอาอยู่เรือนในบ้านบ่
เออ เราก็สตาร์ทเลยเดี๋ยวอย่าหน่อย
อืม
เอากุญแจมาอย่าขับไปอย่าหน่อยว่าเนาะ
ครับ
ป้าน่ะนะ
ครับ
อืม
ก็เราก็หายลุงลูกก็บ่เครียดบ่หยังดอกคันเอากันแล้วแต่คันของมัน
อืม
เพื่อเฮาสิได้โชคใหญ่ก็บ่จักเลยคิดจังซี่นะเฮาคิดบวกนะ
ครับบะ แม่นๆคิดบวกคิดบวก
การเฮาโวยวายฮอดตำรวจผู้ใหญ่บ้านมันก็เรื่องยาวเฮา
ครับ
เฮาทำท่าบ่ฮู้ไปเพราะความดีเนาะเฮาบ่นี่ดอกเออ
ครับแม่นอยู่ครับลุงต้อม
ผมก็บ่มีพอบาทดอกแต่ว่าก็อยู่ได้นะก็ว่าอยู่จังซี่ล่ะเออ
อืม
ก็บ่อยากให้เขาเดือดร้อนอีหยังนะมากมาย
ครับ บาดนี้พัดจากรถหายแล้วมาฝันว่าปู่เจ๊กกับไอ้จุกนี่มาขี่รถมอไซค์
เออ
อืมทะเบียนรถกับแปดศูนย์
แปดสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
อันที่ที่สีส่งไปเพิ่นห้อง
แปดศูนย์
ปุ้งๆออกมาแล้วว่าแปดศูนย์มันก็ถือกับทะเบียนรถ
เออ
โอ้ยคักคักคักถือว่าตรงเลย
เนาะ เพราะว่า บอกสามตัวเราออกเนาะบัดนี้จังจุดใหม่เนาะจุดเทียนใหม่เราจังเข้าใหม่เออ
ครับ แม่น อันลุงต้อมงวดว่างหันในเข้าบ่เลขผมบ่ได้มาติดตาม
เข้าเข้าทั้งล่างทั้งบนเลยคุณหมอก็ได้ทั้งล่างทั้งบนหนึ่งเก้าก็ได้แปดห้าก็ได้เนาะมันออกแปดห้า
บ่
ห้าแปด
เนาะเออห้าแปดเขาก็ได้
ครับ ครับ
เขาก็ได้ทั้งลอตเตอรี่ทั้งอันนี้เนาะ
บ่าวแอมเราทงก็บ่ได้มาติดตามเนาะครับเนาะ
เพราะว่า เจ้าของก็ฮ้อนว่า
<laughs>
ก็ว่าจุดโลดหมอก็ว่าได้ซื้อมาคืนบ่บ่ถ้าเออบ่ต้องเอาดอกเพิ่นมาถวายแล้ววันที่เนาะ
ครับ โอ้ขอบคุณ ครับขอบคุณลุงต้อม
อืม
เออถ้าจะรออยู่ถ้าได้โชคใหญ่นำกันนะรถหายปานนี้ก็โชคใหญ่ก็ต้องเข้าล่ะคิดว่านะเออเฮาคิด
หลายๆครับ ครับครับครับแม่นแม่น
ค่ะ
ดีเออผมบ่ลำไรได้
ครับ
เฮาคิดดีคิดบวกนะเฮาบ่เครียดบ่โทษไผดอก
อืม ครับ
เออยามมีเฮาก็สิมีเองดอกยามอึดก็อึดไปอดเอาเออ
ครับโอ้ครับสาธุสาธุลุงตุลุงต้อมเนี่ยครับบ่เอาเรื่องเอาราวก็จิตใจดี
เออ เพิ่นว่าเพิ่นก็สอนเนาะเพิ่นว่าความอดทนของคนเฮามันต่างกันตัวปู่เพิ่นว่านะ
ครับครับอืม
อดทนสุดๆเดี๋ยวมันสิมาเองดอกอดสุดๆให้สุดๆโชคลาภมันก็สิมาสุดๆคือกัน
อืม ครับ ครับ
คันเฮาบ่อึดบ่อยากอิหยังก็สิได้หมดมันบ่แม่น
อืมครับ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 
เออ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันเห็นน้องสาวกับลูกน้อยกับเอื้อย
ครับ
ตอนนั้นที่ออกหนึ่งหยังเนาะหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ฝันเห็นเอื้อยใหญ่เลย
บ่
ผมว่าเอื้อยฝันเห็นเจ้านางก็หนึ่งเพิ่นก็ซื้อนางเนาะ
ครับ
อืม
มีหนึ่งแท้ล่ะว่าเนาะเออ
อืม
อืม
ผมก็บ่มีเงินเนาะบ่ได้ซื้อเพราะบาทดอกผมว่า
ครับ
เออบ่ได้ซื้อดอกให้หมู่ได้ไปบ่ว่าดอก
ครับ
เออ
ออกมาอีหลีบาดนี้
เออจังเลย
ครับงวดนี้เป็นตัวเลขก็คือทะเบียนรถเนาะที่ฝันเกี่ยวเนาะครับลุงต้อมเนาะ
เออ สมมุติสมมุติว่าอันตัวสามตัวอาจสิมาล่างบัดตัวล่างอาจสิมาบนก็ได้เพราะว่าเราอยู่อยู่อันแปดเนาะ
ครับ ครับ
แปดสี่ศูนย์ทะเบียนรถเนาะ
ครับ
แต่เราก็กวมมาบอกแปดศูนย์เนาะเออ
แปดศูนย์
อืม
เออเรากวม
ครับครับ
ดีบ่ดีแต่ทะเบียนรถมันแปดสี่ศูนย์อาจล่างบนมันสิสลับก็ได้
ครับก็ตัดเลนเอา
เออตัดเอาเฮาตัดต้องฮู้ตัดนะสองตัวแน่สามตัวแน่นี่
ครับ ครับครับครับ แม่นอยู่ครับลุงต้อม
ซอยเอาสินะ
ครับครับครับ
เพราะว่ามันสิต่อเนื่องนะเรามาซุมื้อต่อเนื่องเออความต่อเนื่องเรามี
ครับ ครับ
อืม
ครับผม
แต่ว่า
อืม
มันดนแล้วเนาะผมว่าอุ้ยโชคใหญ่เข้าแน่เด้อว่าเพราะก็นั่งสมาธิหมดคืนได้
โอ้นั่งสมาธิเบิดคืน
เพราะเออเพิ่นควรสินั่งสมาธิได้นะ
เดี๋ยว ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวลุงต้อมขออนุญาตอันนั้นนะอันไอ้จุกกันสี่ใส่ทะเบียนกับปู่เจกบ่หรือไอ้จุกสี่คนเดียวตัวเดียว
เออ เออหนึ่งนี่นี่ผู้มีโชคใหญ่เพิ่นว่า
เทิงปู่เจกเทิงไอ้จุกบ่สี่
เออ
โอ้ครับครับ
เพิ่นก็ ตบหน้าเอิก
อืม
นี่นี่คันใดเสื้อผ้านี่
อืม
เพิ่นก็เพิ่นก็เฮ็ดสิได้โชคใหญ่น่ะนะเพิ่นก็เฮ็ด
อืม
อืม
อุ้ยกอด
ตบหน้าเอิกใส่เลย
เออเบิ่งมาน่ะจุกมาน่ะ
อู้มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
จุกมาน่ะเออ
สาธุสาธุสาธุมาแล้วขนคิงลุกยาบๆเลยครับอืม
เออ จุกมาอยู่นำเพิ่นว่านี่ล่ะไอ้ไข่ซองน่ะเพิ่นว่าต่อไปเพิ่นสิดังกว่าไอ้ไข่อีกเพิ่นว่า
อืม ครับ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 โอ้
เออ ต่อไปเสื้อผ้าเด็กน้อยสิเต็มเพิ่นว่าคือ
อืม
ครับครับอืมๆ
กันน่ะ
อืม
อึดหม้องกินอึดอยากดอกเพิ่นว่า
ๆสาธุ ครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราส่งมีโชคมีลาภ
เพิ่นเพิ่นเป็นจั่งใดเพิ่นเป็นกุมารทองนี่ล่ะกุมารทองใหญ่เดะบ่แม่นกุมารทองน้อยเดะปู่เพิ่นว่าเออ
ก็สิซื้อมาถวาย อืม ครับครับ
มื้อนี้มันใหญ่เดะบ่แม่นน้อยๆเดะ
อืม
อืมครับครับครับ
เออ
อืม
มือตบอกใส่เลยหน้าเอิกใส่เลย
เออตบอกใส่เลย เออ ติดอันเฮ็ดให้ได้หมดบ่มีแต่เสื้อผ้าใส่นี่ล่ะเพิ่นว่า
เออ
มันไปซื้อบ่ได้
อืม
ไปไปบ่ได้ดอกเขาตื่นก็ว่า
ครับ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 
หัวโลนๆจุกๆเขาตื่นก็ว่า
อืม
อืม
เออ ไปซื้อบ่ได้
ครับครับครับผมครับผม
โอ๊ยบ่มีเสื้อผ้าใส่ก็นั่งนำอากงนอกว่าสิเป็นหยังเพิ่นบ่ถือดอกเพิ่นว่า
<chuckles> ครับผม
เพิ่นก็ให้ขี่นำน่ะ
ครับ
แต่ว่าจิถ้าแม่นว่าจิจิก็เจ็ดนี่ล่ะ
ครับที่กระเจ็ด
จิเจ็ดเออ โกนก็เก้าแต่แต่ผมมักเก้าเจ็ดแฮ่งใด
ครับ
มาเก้าเจ็ด
เออโกนโกนเก้า
อืม
เออมันก็เจ็ดเก้านั่นเด้เนาะเจ็ดแปดเก้าแ
ค่ะ
ครับ
ต่มันต้องมาสลับคือกัน
ครับ
เออตัวนั้นก็สลับชนท้ายชนหลัง
แม่น
ครับ
แม่น
เขาก็ตัด ตัดเอาท้ายมาใส่หน้ามานี่ซอยตัวกลางไปใส่ท้ายใส่หน้าที่หน้ามันก็บ่หลายดอก
ครับครับ
เสื้อเด็กน้อยเนาะกับผ้าเออ
ครับบ่ยากครับบ่ยากเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิหามาถวายมาให้ครับ
ถวายเนาะ ลงเอาใหม่อีก
ครับ
เนาะ
ครับ
บ่ยากดอกไปนี่ล่ะ
อืม
ก็ขอขอบบุญขอบคุณลุงต้อมหลายๆเด้
เอ้ย ครับ
ขอบคุณค่
อสาธุสวัส
เออ
ะ
ดี
เออ
ขอบคุณค่ะลุงต้อมขอบ
ครับสวัสดีครับ
เออ
ท่องมีสามดาวกับเขียนตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะนี่ค่ะท่านผู้ชมเลขของลุงต้อมนะคะเนาะลุงต้อมฝัน ฝันว่ากุมารทองไอ้จุกกับปู่เจกมาบอกสี่ใส่ทะเบียนรถของลุงต้อมสี่ใส่ทะเบียนรถลุงต้อมแปดสี่ศูนย์แปดสี่ศูนย์นะคะทะเบียนรถของลุงต้อมลุงต้อมฝัน ซึ่งตรงกับที่ลุงต้อมมาส่งเอาเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะเนาะก็เอาไว้เป็นแนวทางแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมหกห้าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เฮงเฮงรวยรวยค่ะ